บดินทร์วางทิ้งไปที่ว่างแล้วครับให้กับธีรศักดิ์ในกรอบเขตโทษธีรศักดิ์จับแล้วดึงเข้าซ้ายก่อนที่จะเปิดกลับมาแฮมิลตันจับและยิง1-0ครับ8 นาทีเท่านั้น
มาใหม่อีกทีหนึ่งครับเซโจโซเลส ลากมาแล้วหยอดเข้าไปแฮมิลตันโอ้โห 2-1 ครับแฮมิลตันโซเลสนาทีที่ 48 ท่าเรือแซงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ2-1
โอ้โหเป็นลูกโหม่งอีกแล้วนะครับ ของหน้าเจ้าเวหาของทีมนะครับโอ้โห ดูครับบอลหมุนมานะครับเปิดด้วยซ้ายไม่ถนัดนะครับแต่ว่า สอดมาไม่มีใครตามมาเลยครับ
เตะมุมกันต่อครับเปิดเข้ามาครับลูกนี้เราได้หม่งด้วยแล้วจังหวะนี้ฟุกคลิกอยู่แล้วยังไงครับยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหการท่าเรือตีเสมอ 1-1 ครับจากแฮมิลตัน ซัวเรสครับ
ลงมาช่วยในการเซตบอลจากแดนหลัง ตักข้ามมาจะให้กับเนเกบ้า เกือบจะพลิกเล่นได้บอลถึงครับปฐมพลให้ต่อเนเกบ้าดึงจังหวะจะคล้องหาจังหวะจ่ายไม่ได้ครับปฐมพลเปิดตักมาให้ตันตรงไปเหลืออะไรนะครับตรงนี้โอ้โห 1-0 ครับท่าเรือนำแล้วครับ
โอ้โหลูกนี้ถวายพานทองเปิดให้กับใส่หัวแฮมิลตันทันทีเลยนะครับปฐมพล โอ้โหต้องชมจริงๆครับจังหวะเข้าทำแม่นมากๆครับ
เยียนขึ้นมาทางด้านซ้าย ไหลเข้ามาธีรศักดิ์มาแล้วเนเกบากระชากมาแล้วเปิดเข้ามาแฮมิลตันโอ้โหเรียบร้อยครับ3-2ครับการท่าเรือ
การท่าเรือ ปฐมพลครับพลิกได้ยัดเข้ามาเสาแรกยังติดทางด้านเลช่วยเกมรับอยู่จังหวะ2เปิดเข้าไปด้านโต้งตรงนี้ 1-0 เลยครับโอ้โหเนี่ยครับโอกาส อาจจะมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้ามีเวลาให้เล็งและอยู่ในระยะทำการนี้เสร็จแฮมิลตัน 1-0 ครับท่าเรือนำแล้ว
สะบัดโหม่งทิศทางนะสุดยอดมากๆเลยครับ